นายกเศรษฐาปิดท้ายการลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยการไปจังหวัดนราธิวาสในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 67 ครับ พอไปถึงนายกเศรษฐาได้กราบนมัสการพระธรรมวชิรจริยาจารย์ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดประชุมชนธารา อยู่ที่อำเภอเมืองนราธิวาสครับ โดยเจ้าอาวาสก็ได้สะท้อนปัญหาให้ฟังนะครับ ว่าปัญหาใหญ่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีทั้งเรื่องพื้นที่ทับซ้อน ธุรกิจการค้าชายแดน การท่องเที่ยว การอำนวยความสะดวก โดยนายกเศรษฐาก็ตอบว่า การแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อน ได้มีการพูดคุยกับรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปแล้ว บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องประชาชน ถ้าไม่มีที่ดินทำกิน ก็ไม่มีความมั่นคงในอาชีพ พยายามทำให้ได้เยอะที่สุด ไม่อย่างนั้นปัญหาก็ยังคงมีอยู่ต่อไป และต้องทำให้เร็วที่สุดด้วย ซึ่งจุดเริ่มต้นคือเราต้องมีแผนที่เดียวกันก่อนครับ จึงได้มอบหมายให้ทางผู้บัญชาการทหารบก และเจ้ากรมแผนที่ทหารไปจัดการ ส่วนเรื่องการท่องเที่ยว การลงพื้นที่มาดูก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมาย แต่ทั้งนี้ก็ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องความสงบด้วยเช่นกัน เพราะหากเศรษฐกิจดี คนคงไม่อยากทะเลาะกัน เราจึงต้องเดินไปข้างหน้าไม่มาจมปลักอยู่กับเรื่องของอดีต เมื่อประชาชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีเงินในกระเป๋า เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งก็จะจบสิ้นทุกอย่าง เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างด่านตรวจคนเข้าเมืองการยกเลิกแบบฟอร์มต่างๆ ถือเป็นนโยบายที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเลย ก็เป็นเรื่องของการใส่ใจไม่ใช่แค่ใส่เงินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพยายามจะเร่งทำทุกๆด่าน โดยเฉพาะด่าน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงที่สงขลาซึ่งได้ทำไปแล้ว และจะไปทำที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยเช่นกัน จากนั้นนายกเศรษฐาก็ได้เดินทางไปเยี่ยมชมและร่วมกิจกรรม ณ วัดวัฒนธรรมครับ ได้ชมผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น หัตถกรรมจากหญ้าแฝก ทุเรียนกวนหนึบ ปลากุเลาตากใบ ข้าวหอมกระดังงา บาติกนราสู่บาติกโลก เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์มรดกวัฒนธรรมอิสลาม และศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอาน โดยนายกเศรษฐาก็ย้ำเลยนะครับ การเดินทางมา 3 จังหวัด เป็นการค้นหาวัฒนธรรม และของดีที่ยังไม่มีการเผยแพร่นำมาสร้างเป็นรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ได้รู้ถึงศักยภาพของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้แบบเต็มแม็กซ์ ซึ่งสามารถเป็นแหล่งดึงดูดการท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทยได้เลย และถ้าพัฒนาให้ดี เราก็สามารถไปถึงจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวโลกได้เช่นกัน ในช่วง 3 ปีครึ่งที่เหลือของรัฐบาลนี้ครับ จะพิสูจน์ให้เห็นว่าความเสมอภาคความเท่าเทียมและโอกาสที่ประชาชนใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้พึงได้รับจะถูกแก้ไข และการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็มากันครบทุกกระทรวงทบวงกรม รวมถึงฝ่ายความมั่นคง เพื่อยกระดับ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ พอพูดถึงจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีแล้ว เพื่อนๆนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวของกินของดีอะไรบ้าง หรือถ้ามีเพื่อนๆของผมคนไหนที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อยากจะโปรโมทอะไรบ้าง บอกเล่าแนะนำเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ